ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา มาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ รับรู้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า สิ่งที่ ควรละ สองอย่าง สิ่งที่ ควรละ อย่างแรกก็คือ อวิชชา ความไม่รู้ความเขลา ความไม่รู้สิ่งที่ ความเป็นจริง8ประการ อวิชชาความไม่รู้จริง ความหลง ที่เป็นเหตุไม่รู้จริง ก็คือ ความไม่รู้ใน อริยสัจสี่ ไม่รู้ทุกข์ไม่รู้เหตุ เกิดแห่งทุกข์ ไม่รู้ความดับทุกข์ ไม่รู้ทางให้ ถึงความ ดับทุกข์ ไม่รู้อดีตไม่รู้อนาคต ไม่รู้ทั้งอดีตทั้งอนาคต ไม่รู้ใน ปฏิจจสมุปบาท นี่คืออวิชชา ความที่ ไม่รู้สิ่งที่ เป็นจริงทั้ง8ประการ ก็คือไม่รู้ใน อริยสัจสี่เป็นต้น ในประการที่สองก็คือ ภวตัณหา ภวตัณหาก็คือ ความอยาก จะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ อยากเกิดอยาก จะมีตัวตนอยู่ใน โลกตลอดไป ความอยากอยู่ในภพ ความอยากเป็นโน่นเป็นนี่อยาก ไม่มีที่ สิ้นสุด ที่สุดแล้วก็ ไม่อยากหายไปจากโลกใบนี้หรือว่าไม่อยากตาย การที่ เราได้ ทำดีทั้งหลายส่วนหนึ่งก็ อยากไปอยู่ในภพในภูมิที่ เราต้องการ แต่สิ่งที่ พระพุทธศาสนาสอนไว้ก็คือสิ่งที่ ควรละ เพราะว่าที่สุดแล้วก็เป็น วงจรของ วัฏสงสาร ก็คือมีทุกข์มีโทษ ต่อไปอีก แล้วเราก็ไม่รู้ว่า เราจะเกิดมาใน ภพใดภูมิใด ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ก็มีโอกาสได้ทำความดี แต่ว่าก็ไม่เสมอไป เพราะว่า มนุษย์ส่วนมากก็ไม่ได้ทำความดี กลับทำบาปทำอกุศลก็มีมากต่อมาก ที่สุดแล้ว ถึงแม้ว่าจะไปเกิดในภพภูมิที่ดีที่สุดแล้ว ก็ไปเกิดในภพภูมิที่ตกต่ำลงไปได้ก็คือทุคติ นั้นท่านจึงบอกว่าสิ่งที่ควรละก็มีสองประการนั่นก็คือ อวิชชา ความไม่รู้หรือว่าความโง่เขลา แล้วก็ภวตัณหา ความอยากที่มีกิเลสคอยชักจูงไปให้มีความอยากเป็นนู่นเป็นนี่ มีความอยากกันตลอดไป เป็นการเพิ่มกิเลสเพิ่มตัณหาให้กับชีวิตของเรา ฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่าในสิ่งทั้งสองอย่างนี้ควรละ เพื่อที่จะรู้สัจธรรมความเป็นจริง ก็คืออริยสัจเข้าถึงมรรคผลนิพพานในที่สุดนั่นเอง อาตมาภาพนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา เจริญพร